ครับสวัสดีครับ วันนี้จะมาทำคลิปสั้นๆนะครับ จะเป็นคลิปการแก้ปัญหาของคอมพิวเตอร์นะครับ อันนี้จะเป็นเรื่องของการกดฟอนต์สลับฟอนต์แล้วก็มันติดบ้างไม่ติดบ้างครับสำหรับ Windows 10 Windows 11 นะครับ อันนี้เป็นปัญหาที่เจอมาสักพักหลังจากที่เพิ่งซื้อเครื่องใหม่นะครับ แล้วก็ทำการ install Windows อะไรเสร็จหมดแล้ว แล้วก็ลงฟอนต์อะไรเรียบร้อยนะครับ ปัญหาที่เจอคือในบางครั้งเนี่ยเรากดเนี่ยภาษาอังกฤษเนี่ยครับ อันนี้แล้วบางครั้งเรากดเปลี่ยนตัวหนอนนะปุ๊บมันก็ยังไม่ติด อันนี้ที่จริงๆมันต้องติดอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ผมแก้ไปแล้วนะ ก็เลยกดติดง่าย บางทีมันเจอการแบบกดติดกดไม่ติดเนี้ย แล้วมันต้องใช้คำสลับสลับกันอะ่ะ มันก็คือรำคาญ คือตอนแรกผมคิดว่ามันเป็นที่ฮาร์ดแวร์ มันเป็นที่เครื่อง หรือเป็นที่ Windows ที่เราลงมาแล้วมันมีปัญหาเป็นบั๊กหรือเปล่าเงี้ย ก็หาวิธีแก้อยู่นาน ก็มาเจอวิธีแก้นะครับ ก็ก่อนอื่นที่เราจะเช็คครับ เราต้องเช็คว่าเราลงฟอนต์อะไรเนี่ยเรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีทั้งไทยทั้งอังกฤษแล้วเราก็เปลี่ยนเป็นตัว Key Setting ก็เป็นตรงตัวหนอนด้านบนเป็นปกตินะครับ ก็จะมีทั้งไทยทั้งอังกฤษ แต่ก็ยังเจอปัญหานี้อยู่นะครับ ในเบื้องต้นเซตที่การ setting เราก่อนนะ ซึ่งถ้าผ่านจุดนั้นมาแล้วยังมีปัญหาอยู่ก็มาที่นี่ครับ กดที่ฟอนต์เสร็จแล้วเลือกที่ Key More Keyboard Setting ครับ แล้วก็เลื่อนมาที่ตรงนี้ครับ Administrative Language Setting ครับ นี่เราไปที่ Key Admin ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เรามาที่ Change System Locale นะครับ นี่ตรงนี้ครับ ที่ผมเจอปัญหาก็คือในตรงเนี้ย ตอนแรกมันจะไม่ได้เป็นไทยครับ จะเป็นอังกฤษอยู่ ตรงนี้เราก็เลือกเป็นไทย ตรงนี้ปั๊บ พอเรากดตรงนี้ กดโอเคปั๊บ มันจะขึ้นว่าให้จะลองให้เรา reboot รอบหนึ่งครับ เราก็กด reboot ไป หลังจาก reboot ไปปั๊บขึ้นมา มันก็ใช้ได้เลยนะครับ กับปัญหาในการกดติดบ้าง กดไม่ติดบ้างตรงนี้ก็จะหายไปเลย ก็กดปั๊บ แล้วกดเป็นปกติเลย กดได้ง่ายปกติทีนี้ก็คือการใช้งานได้ปกติครับ ก็เป็นการแก้ปัญหาแบบง่ายๆเลยนะครับ ในวิธีนี้ ก็อันนี้ก็เป็นวิธีที่หาอยู่นานนะครับกว่าจะเจอ ก็สามารถไปประยุกต์ใช้ทั้ง Windows 10 ทั้ง Windows 11 นะครับ อันนี้ก็มาแชร์มันเผื่อใครเจอปัญหานี้เราไม่ต้องไปเช็คว่าเป็นฮาร์ดแวร์เป็นบั๊กของ Windows เลยหรือเปล่าครับ ไม่ต้องไปดูนานมาเช็คที่ตรงนี้ก่อนครับ โอเค หวังว่าจะมีประโยชน์บ้างสำหรับคนที่เจอปัญหานะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ